เห็นอะไรไหมครับ ฝารั่วนะครับเนี่ย ฝาโก่งครับ เห็นไหมครับ ฝาโก่งนะครับ นี่ผมใช้ อากาศอัดเข้าภายในกระบอกสูบนะครับเนี่ยครับ มีอากาศดันออกมานะครับ นี่ครับ ลูกค้ายกรถมาครับ ตรงนี้ก็ตั้งมาร์กให้ตรงนะครับ อากาศฝั่งนี้ไม่มีรั่วนะครับ ถ้ามีรั่วก็ มีลมดันออกมาครับ ตรงนี้ก็ไม่มีรั่วครับ แต่รั่ว หม้อน้ำนะครับ ลูกค้าว่าความร้อนขึ้นนะครับ บ่อยมากนะครับ ฝาโก่งนะครับ